จังหวะนี้สวนกลับเร็วแล้วเบิ้ลมาหนึ่งแล้วสองมาที่เดวิดเบคแฮมเปิดมาเอ็มบัปเป้เข้าชาร์จนิ่มนิ่ม มาอีกจังหวะหนึ่งจูดเบลลิงแฮมแทงมาโอ้โหหลุดเลยทุกคนไปแล้วเบคแฮมปาดมาโอ้โหนิ่มแน่นอนลูกนี้นิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะจุดแทงแล้วหลุดเลยทุกคนแล้วจังหวะนี้ชิปมาโอ้โหนิ่มนิ่มเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดทีม สี่ สอง สี่ เป็นสไตล์ Out Wide นะทุกคนนะส่งท้าย efootball สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะทุกคนนะก็น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวถ้าหลังอัปเดตมีอะไรใหม่ๆ ผมก็จะมาทำแบบนี้เหมือนเดิมนะทุกคนนะ แต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็เป็นการจัดทีมจัดแผนครั้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ สองร้อย ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เพื่อส่งท้าย สองพันยี่สิบสี่ นี้นะทุกคนก็มาดูวิธีการแต่งได้กันเลย ให้ทุกคนไปเลือกแผน สี่ สี่ สอง Standard มาก่อนก็ได้นะ แล้วให้เราขยับแค่ปีกซ้ายปีกขวาขึ้นไปแค่นั้นเองนะทุกคน ตรงอื่นไม่ต้องขยับเลยนะ ผมก็จะขยับแค่ แอล ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ขึ้นมาประมาณนี้เองนะทุกคนนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยแผนนี้นะ ส่วนการจัดทีมผมก็จะแบบจัดตามสไตล์ผมนะทุกคนไม่ต้องตายตัวนะ ทุกคนอยากได้สไตล์อะไรก็จัดลงได้เลยนะทุกคนนะ ก็จะใช้เป็นเซนเตอร์คู่ The Destroyer นะ แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาจะใช้เป็น Defensive Fullback ทั้งสองข้างเลยนะทุกคน แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ผมก็จะใช้เป็น The Destroyer ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น Hole Player ตัวหนึ่งนะ เป็นจูนนะ อันนี้ไม่ได้แบบดูที่สไตล์นักเตะนะทุกคน ผมจะดูแค่วิธีการใช้สำหรับตัวนั้นๆเองนะทุกคนนะ ผมก็จะใช้รับตัวหนึ่งแล้วก็รุกตัวหนึ่งนะ ผมไม่ได้ดูที่สไตล์นะ แต่ว่าผมดูที่ตัวนักเตะนะว่าเขาเล่นยังไงนะ แล้วก็ปีกขวาผมก็ใช้เป็น cross specialist แล้วก็กองหน้าตัวแรกก็เป็นโรนัลโดนะ เป็น Fox in the Box แล้วก็มี goal poacher คู่กับโรนัลโดนะทุกคน แล้วก็ปีกซ้ายเป็น Prolific Winger นะ มันไม่ตายตัวนะทุกคน ทุกคนจะใช้เป็นสไตล์อะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็น อี พี สุดท้ายแล้วสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ เดี๋ยวมี สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นเริ่มใหม่นะทุกคน เป็นสอนจัดแผนแบบใหม่นะ แต่ว่าก็น่าจะไม่ต่างจากเดิมหรอกทุกคน แต่ว่ามันจะอาจจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราทำนะ ผมก็จะทำให้ทุกคนดูนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้กับสไตล์เอาไวมันจะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูเลยครับ ก็เจอแล้วทุกคนไม่รู้ว่าทีมเขาจะโหดหรือเปล่านะ อื้อหือ ตึงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เต็มสูบเหมือนกันเลยว่ะทุกคน ก็ถือว่าทีมสูสีกันนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าฝีมือจะสูสีกันหรือเปล่าก็มาดูกันเลยครับ เริ่มเกมแล้วนะทุกคนนะ เราอยู่ที่สเปนนะ เพราะว่าโค้ชเป็นโค้ชสเปน ผมก็เลยใช้เสื้อ ชุดของสเปนนั่นเองนะโอ้โหว่าจะ fake shot แต่มันไปเปิดอะไรเนี่ยทุกคน เปิดมายังไงเข้ากลางมาชาบี้ อืมไม่ถึง เข้ากลางมา เฮ้ยเขาเล่นเป็นอยู่นะทุกคน ดูเห็นไหม เห็นไหมการดึงบอลแบบนี้ก็คือเล่นเป็นแน่นอนนะทุกคนนะถ้าใครแบบเล่นดึงบอลแบบนี้เขาน่าจะเล่นเป็นแน่นอนดูเห็นไหม ต่อบอลไปมาได้ดีเทนเข้ากลางมา ชาบี้ ยังไง โดน สวนกลับโอ้โหหลุดเลยหรือเปล่าทุกคนโรนัลโด โรนัลโดมองแล้วยึกเข้าในแล้วใส นิ่มนิ่มโอ้โหโห สบายเลยลูกนี้ทุกคนดู สูสู้ โอ้โหสู้แต่เบอร์สิบนะทุกคนนะไม่ใช่เบอร์เจ็ดนะดูล็อกเข้าโอ้โหหลังหักเลยฟานไดลูกนี้ ก็นำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะทุกคน ก็หมาแซมบ้าใช่ไหมเดี๋ยวโดน ติกิตาก้าหรือเปล่า
Muy buen ritmo,
เข้ากลาง มา
pero todavía falta mucho.
เทน เทนทำไงเข้ากลางมาชาบี้ เข้ากลางมาก็โดนดักไว้ได้
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ถ้าเขาเล่นกลาง เยอะๆเราก็ต้องปิดกลางให้มันแน่นๆนะทุกคนนะ ดูไหลออกมา แบ็คแฮมแทงเร็วเลยโอ้โห วิ่งไม่ทันว่ะลูกนี้ ถึงว่าจะมาตั้งแต่ที่แรกแล้วนะทุกคนแต่ก็ยังได้อยู่เปิดมา โขกไปอื้อหือไม่ถึงว่ะทุกคน ดูส่วนกลับเร็วแล้วเมสซี่เมสซี่ม้วนแล้วไหลมาปอสโคไหลมาที่ชาบี้ ไปแล้วเมสซี่ ยังไงม้วนอยู่เข้ากลางมา ไหลเข้ามา เบิ้ลมาหนึ่งที่สองที่แล้วยังติด ให้เราปิดกลางไว้ตลอดนะทุกคนโอ้โหหลุดอีกแล้วทุกคนโอ้โหยังไงเอ็มบัปเป้โอ้โหหลุดแล้วไม่ทันแล้วนิ่มนิ่ม โอ้โห ยังไงก็วิ่งไม่ทันนะทุกคนนะลูกนี้นะโอ้ทำไมมันหลุดง่ายจังวะทุกคนเขาใช้หลังกี่ตัว น่าจะสี่ตัวเหมือนกันนะหลังนะแต่ว่าทำไมมันหลุดง่ายจังวะทุกคน ยังไง แทงมาโอ้โหหลุดไหม ปิดไว้ก่อนปิดมุมยิงไว้ก่อนโอ้โห เกือบโดนบิดเคอร์เลอร์ลูกนี้ แต่มันยังไม่ติดไซส์สักเท่าไหร่นะทุกคน
Ninguna responsabilidad de arquero.
น่าจะโดน nerf ลงไปเยอะแล้ว
La colocación de ese remate fue perfecta.
สำหรับปิดเคอร์เลอร์นะ มายังไงชิเบเคิลไหลมา
El uno a cero es una diferencia pobre.
หลอกหนึ่งทีโอ้โห สบายลูกนี้
Segundo gol les da muchísima confianza.
ไหลออกมาที่ ตูรามเบิร์นมา โรนัลโดไหลมาที่จูดออกมาที่เบคแฮมไหลมาที่จูด โอ้โหไม่ถึงว่ะ
Excelente anticipo.
ยังโดนปูโยดักไว้ได้อยู่นะทุกคนปอสโคหมวนยังไงติดเข้ากลาง ยังได้อยู่อ่าฮะไหลมาที่จูดไหลต่อมาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมบันโจงมาโอ้โห ไม่เข้าเลยว่ะ โรนัลโดมันมี skill โขกนะทุกคนแต่มันไม่เข้ามาโขกสักทีว่ะ ยังไงดูอีกทีสิหมวนก่อนหนึ่งที แล้วหมวนอีกหนึ่งทีเข้ามาเปิดมาโขกไว้โอ้โหปาเป้ได้โขกอีกแล้วทุกคน ทำไมโดมันไม่เข้ามาวะ โอ้โหไม่เข้าใจนะอุตส่าห์แบบผมตั้งให้มันอยู่แบบกับแบ็คแฮมแล้วนะด้านขวานะ แต่ก็ไม่เข้ามาสอดโขกสักทีมา ไหลต่อมาที่โรนัลโด ลองชิปมาเอ็มบัปเป้นิ่มนิ่มโอ้โห ไม่โขกจะได้แอสซิสต์ก็เอานะทุกคนครึ่งแรกก็สามประตูแล้วนะทุกคนนะสามประตูต่อศูนย์แล้วก็เขาน่าจะแบบ เจาะเรายากแล้วแหละทุกคนถ้าเราปิดกลางแน่นๆนะเพราะว่ากลางเขาเยอะนะเราก็ต้องรับ ในกลางเยอะๆนะถ้าเขาบุกกลางนะเขาจะไม่ออกริมเส้นแน่นอนนะทุกคนดูปิดกลางไว้ดีๆดักไว้สวนกลับเร็ว อย่างไงโอ้โหรีบเกินไปว่ะนิดนึงนะเมื่อกี้นะถ้าไม่รีบ น่าจะได้หลุดอยู่นะทุกคนอย่างไง ดิวาสโคชิปมาโคก็ไว้ เปิดมาเมสซี่ยิงมาก็ติดอีกแล้ว ออกหลังไปก็หมดเวลาครึ่งแรกนะทุกคน ก็สามประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าเราได้ทำได้ดีกว่านะในครึ่งแรกนะโอกาสยิงก็สามครั้งก็เป็นประตูสามครั้งเลยนะ ก็ไม่ต้องอะไรนะทุกคนผมก็จะแบบเดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนกองหน้าดีกว่าว่ะทุกคน น่าจะหมดแรงแล้วนะดูว่ากองหลังเขามันวิ่งช้าๆแล้วก็หลุดตำแหน่งบ่อยผมก็จะเอาเอโต้มาใช้ความเร็วโจมตีเลยนะทุกคน ไปไปดูต่อกันครึ่งหลังว่าจะมีอะไรต่อหรือเปล่านะทุกคนนะมาเริ่มเกมแล้ว อยู่ที่ปีกขวาซาร่าไหลมาก็ยังนวลดักไว้ได้อยู่ สบายลูกนี้ม้วนมาหนึ่งทีแล้วชิปมา เวียร่าเล่นสบายๆเลยนะทุกคนนะนี่ไงล่ะต่อบอลนักใช่ไหมเดี๋ยวโดนม้วนให้ดูเลย ไหลออกมา เบิ้ลมาแล้วเบิ้ลหนึ่งทีแล้วเบิ้ลสองทีแล้วแทงมาโอ้โหหลุดเลยทุกคนแล้วยึกหนึ่งทีแล้วปั่นนิ่มนิ่มโอ้โห สบายเลยลูกนี้ทุกคน เข้าบอลแบบเข้าพวดนะผมก็เลยแบบหลุดได้ง่ายๆเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหก็สี่ประตูต่อศูนย์และจะมีประตูที่ห้าเลยหรือเปล่า ดูทีมเขาแทงมาโอ้โหหลุดแล้วซาร่ายังไงซาร่าโอ้โห อย่างเหนียวอยู่อ่ะทุกคนเบิ้ลมาโอ้โหโดนดักเฉยเลยอ้าวตอกส้นไหมเขายิงลูกนี้นิ่มนิ่มโอ้โห อะไรวะเนี่ย จะโดนก็โดนง่ายๆนะทุกคนเมื่อกี้นะ ว่าจะกดแบบกดส่งไปข้างหน้าหรือว่าให้ตัวข้างหลังที่อยู่ใกล้ๆนะแต่ไม่มีใครเอาเลยเมื่อกี้ ก็โดนลงโทษจนได้นะทุกคน ก็มาดูกันต่อไม่เป็นไร เรายังนำเยอะอยู่นะทุกคนนะเราไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้วก็เล่นแบบสบายๆของเราไปปั่นมาโอ้โหยังเซฟได้สบายๆนะทุกคน ม้วนมา จูดจูดพาม้วนเล่นแล้วชากมายังไงเคียซ่าเคียซ่ารอรอรอแล้วเปลี่ยนโอ้โหว่าจะให้แบ็คแฮมนะทุกคนเมื่อกี้นะ โอ้โหกดเบาเกินไปแล้วก็แบบเฉียงไม่พอนะก็เลยแบบ เสร็จเขาเลยนะทุกคนเมื่อกี้นะมาไหลมาที่ชาบี้ชนกันโกคิกแล้วก็ออกหลังไป ยังได้เตะมุมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะได้เตะมุมนะฝั่งเขานะ มากินเล่นเกมรับแล้วนะทุกคนเขาก็จะ บุกขยโยกเรามาโขกออกไป
Despeja lejos de su arco.
อย่างได้อยู่โอ้โหอะไรวะเนี่ยอย่างได้อยู่แทงออกมา แล้วแทงอีกหนึ่งทีโอ้โห น่าจะกระชากแล้วรอก่อนนะเมื่อกี้นะ อืมไม่ถึงอีกแล้วติดปุโย โอ้โห ฉีกไปมาถ้าหลุดอ่าหลุดเลยนะเมื่อกี้ทุกคน เปิดมายังดักได้อยู่เฉียร์ไปที่แบ็คแฮม ไม่ถึงเฮ้ยแต่ยังได้อยู่ทุกคน
Creo que
หล่อแบ็คแฮมวิ่งแล้วแบ็คแฮมแบ็คแฮมจี้จี้แล้วชิปมาโขกลูกนี้โอ้โห พลาดโอกาสทองเลยว่ะทุกคน
Puede ser una advertencia
โอ้โหถ้าเป็นโดนะน่าจะโขกหายนะเมื่อกี้นะ
Este equipo
โขกไป
se lanza
ยังดักได้อยู่ที่จุดช้าเกินไปแล้วโดนดักแล้วสวนเร็วยังดักได้อยู่โอ้โหช้าอีกแล้วทุกคนกดส่งไม่ติดว่ะยังไงโดนเลยหรือเปล่าโอ้โหอย่างติดเซฟใช่ไหมขึ้น ทำไมมันเหนียวจังวะทุกคน
Encontró la posición.
มันเหนียวหรือว่าเขายิงไม่ดีแต่ก็ว่ามันเหนียวอยู่นะผมว่ามันเหนียวระดับต้นๆของเกมเลยนะใช่ไหมเคิลเนี่ย
No pudo
ไม่ได้อวยนะทุกคนแต่ว่ามันเหนียวจริงนะ มาก็โคกออกหลังไปก็ถือว่าสบายอยู่นะทุกคนก็น่าจะตามไม่ทันแล้วแหละ ตั้งสามลูกนะเหลือแค่สิบนาทีถ้ายิงสามลูกได้นี่ก็ ผมก็แบบ กดยอมแพ้ให้เลยแหละทุกคนมาแทงมาไม่ถึง ยังไงไหลออกมา เบิร์ดมาที่ซาร่า ซาร่าม้วนม้วนแล้วเข้ากลางไหมเข้ากลางจริงด้วย ไหลออกมา ไหลมาที่เทนเปิดมาลูกนี้ก็ยังเคลียร์ไว้ได้อยู่ ยังไงยังไม่พ้นยังไม่พ้นยังไงเคียซ่าปั่นมาก็ยังติดบล็อก ชาบิโรนฉกไว้จุดหลอกมาแล้วจ่ายมาที่เพื่อนเบิ้ลมาแล้วยังไงหลอกหนึ่งทีแล้วรอแล้วชิปออกมาที่เคียซ่าเคียซ่าม้วนหนึ่งทีแล้วไปได้ไหมโอ้โหไม่ได้วะทุกคนยังติดเทนเทนยกมาก็ออกข้างไปก็ยังได้ลูกทุ่มอยู่นะทุกคน ก็ถือว่ายังสบายๆอยู่ไม่มีอะไรมากมายนะมา ม้วนม้วนเข้ากลางมาโอ้โหไม่ถึงว่ะ เอา ไม่โดนอีกทุกคนโดนสวนกลับแล้ว ยังไงปาเป้ก็ยังสบายเปลี่ยนออกมาที่แบ็คแฮม อาฮ่ายังได้อยู่ถึงไหมโอ้โห ปาเป้ไม่วิ่งว่ะทุกคน ถ้าวิ่งไปพร้อมกันกับเบโต้นะเมื่อกี้นะโอ้โหหลุดแน่นอนนะก็หมดเวลาครึ่งหลังไปแล้วนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ